ตำนานปราสาทเมืองต่ำ จังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่บริเวณหน้าวัดปราสาทบูรพาราม ตำบลจระเข้มาก อำเภอปะโคนชัย เป็นหนึ่งในกลุ่มปราสาทมัคโค ที่เป็นศาสนสถานที่สร้างขึ้นมาตามคติความเชื่อของทางศาสนาฮินดู ซึ่งได้มีการสันนิษฐานกันว่า สร้างขึ้นเพื่อถวายพระศิวะ สร้างเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 16-17 ที่ต่อมาได้ถูกทิ้งไว้ให้ร้างไปในที่สุด จนเมื่อปี 2490 ได้เริ่มมีชาวบ้านอพยพเข้ามาอาศัยและตั้งถิ่นฐานอยู่ ชื่อที่ชาวบ้านใช้เรียกโบราณสถานแห่งนี้ว่าเมืองต่ำ เพราะด้วยตัวปราสาทตั้งอยู่บนพื้นราบ ภายในปราสาทเมืองต่ำจะประกอบไปด้วย ภาพสลักดอกบัวแปดกลีบ สนามระเบียงคดที่เป็นสศีสะที่รายล้อมระเบียงคดที่สร้างด้วยศิลาแลงเป็นขั้นบันไดไปถึงก้นสระ ส่วนทางด้านบนของสระได้มีการแกะสลักไว้ด้วยหินทรายเป็นลำตัวนาค สนามทั้งสี่ใช้เพื่อประกอบพิธีทางศาสนา กลุ่มปราสาทอิฐเป็นอาคารสำคัญที่สุด ตั้งอยู่ตรงกลางของตัวปราสาทเมืองต่ำ ใช้เป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพ และประกอบพิธีบวงสรวงเทพเจ้าประกอบด้วยปราสาทอิฐ5องค์ ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกัน เปรียบเหมือนเขาพระสุเมรุศูนย์กลางจักรวาล ปราสาทประธานตรงกลางได้ปรักหักพังเหลือเพียงฐาน เพื่อนๆเชื่อหรือไม่อย่างไร